แฟนที่ดีนะครับควรจะให้ 3 สิ่งนี้แก่กันสม่ำเสมอนะครับนั่นก็คือสิ่งแรกคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับการให้เกียรติเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะครับการให้เกียรติกันในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่องราวของชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับอย่างที่2นะครับคือให้กำลังใจซึ่งกันและกันแน่นอนครับคนเราการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีเฟลเนาะบางวันมันก็อาจจะไม่ใช่วันที่ดีนะครับก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ซ้ำเติมไม่ใช่ทับถมไม่ใช่พูดไม่ดีใส่กันนะครับแล้วก็สิ่งที่3นะครับก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับอะไรที่เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับอะไรที่เป็นความผิดที่พอให้อภัยได้นะครับก็ควรให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อชีวิตที่ยืนยาวในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าบางคู่เนี่ยโอ้โหตอนจีบกันตอนคบกันใหม่ๆให้อภัยกันได้ทุกอย่างแต่พอคบกันไปสักระยะหนึ่งหรือคบกันไปนานๆแล้วเนี่ยมักจะ มีแต่เรื่องที่ต้องติกันว่ากันตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยการให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ